อันนี้อันนี้เจ๊ใสเจ๊ใสอันนี้ขอให้หายโรคร้อนนะเจ๊ใสเด้อ สาวแถวนั้นบอกว่าอยากให้ยายกินดีมันก็ไปซื้อปิ้งไก่ให้ กินพอยายกินแล้วยายเดินไม่ได้มันปวดมุกมุก ลูกสาวอยากให้แม่กินอาหารดีๆ อ่าอันนี้ป้าไม้อันนี้ป้าไม้ อายุมั่นวันยืนนะป้าไม้เดี๋ยววันที่สิบหกเดือนหลวงปู่ไปเยี่ยม ป้าไม้ อ่าผู้ใหญ่ในตระกูลแทนแม่เหมือเหมือนกันแม่เหมือตอนนี้แม่เหมือเป็นพยาบาลของตาติดอยู่ ไปไหนไม่ได้แม่เหมือตาติดผูกขาไว้นั่นแหละ อันนี้ผู้ใหญ่ในตระกูลแก่งนามอันนี้ป้าดงอันนี้แทนแม่ก้อน อันนี้แทนแม่ก้อน อันนี้แทนแม่ก้อน น้องอันนี้แม่จูงอันนี้อุบาสิกาประจำมัน อันนี้สุรี แทนแม่จริน